หมดเป็นล้านชัวร์ค่ะถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ เรื่องนี้นะใครไม่รู้คุณจะเสียเงินแล้วเสียเงินอีกเสียเงินไม่จบไม่สิ้น นั่นก็คือเรื่องของการสร้างแบรนด์นั่นเอง การสร้างแบรนด์เนี่ยหลายคนไม่เข้าใจนะคะ จริงๆมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วย แต่หลายคนเนี่ยเลือกที่จะเอาไปให้คนอื่นทำเลือกที่จะเอาไปให้คนอื่นดูแล แล้วส่วนตัวเองก็ทำเรื่องที่คนอื่นมาทำก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรา branding คืออะไร branding เนี่ยนะถ้าคุณทำเป็นคุณจะโดดเด่นออกมาจากสินค้าอื่นๆ คุณจะโดดเด่นออกมาจากคู่แข่งคนอื่นๆ คุณจะโดดเด่นออกมาจากท้องตลาด เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จะมาบอกกันว่า branding เนี่ยมันรวมไปด้วยอะไรบ้างค่ะ branding นะคะประกอบไปด้วยทั้งหมดนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณคือใคร มีจุดเด่นเรื่องอะไร และตัวคุณเองแตกต่างจากคนอื่นยังไง เครื่องมือที่คุณจะใช้ในการทำการตลาดมีอะไรบ้าง แพลตฟอร์มไหนที่จะไป ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube Instagram หรือว่า Twitter นะคะ เราเลือกมาเลยว่าเราจะโดดเด่นในแพลตฟอร์มไหน วิธีการสร้างความประทับใจให้ลูกค้าทำยังไงให้ลูกค้าเจอเรา และต้องการซื้อกับเราเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับคู่แข่ง ไม่เกี่ยวกับสินค้าอื่น ไม่เกี่ยวกับใครราคาถูกกว่าสูงกว่าต่ำกว่า ไม่เกี่ยวเลย เขาต้องการซื้อกับเรา และที่สำคัญในยุคนี้สิ่งที่หลายคนเนี่ยเลือกที่จะให้คนอื่นทำนะ นั่นก็คือการทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ยังไงให้ดึงลูกค้าเข้ามาหาเราทำคอนเทนต์ยังไงให้ลูกค้าประทับใจทำคอนเทนต์ยังไงให้เขาต้องการมาเจอกับเราเท่านั้น มาซื้อกับเราเท่านั้น สิ่งนี้หลายคนยังไม่เข้าใจนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยถ้าคุณเข้าใจคุณจะประหยัดเงินไปเป็นล้านๆเลย เพราะหลายคนเนี่ยไปจ้างเอเจนซี่ให้มาทำ branding ให้ไปยิง ad ให้ทำคอนเทนต์ให้สร้าง CI ให้ทำอะไรของคุณเนี่ยทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และเป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเลือกคุณเนี่ย วันนี้ถ้าเกิดคุณ get คุณต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นค่ะ ด้วยส่วนตัวแล้วนะที่สร้าง branding มาด้วยตัวเอง แล้วก็แนะนำคนไปเยอะแยะมากมายหลายธุรกิจเนี่ยบอกเลยว่าการสร้าง branding ทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็ลูกค้าจะวิ่งเข้ามาที่ร้านของคุณ และต้องการซื้อกับคุณคนเดียวเท่านั้น ถ้าวันนี้ใคร get แล้วอยากได้แบบนี้นะคะ บอกเลยว่ามันถึงเวลาแล้วที่ปีนี้ 2565 คุณจะเป็น expert ในการทำ branding ให้กับตัวเราเอง และจำไว้ว่าไม่มีใครเข้าใจตัวเรา เข้าใจตัวตนเรามากกว่าตัวเราอีกแล้ว ไม่มีใครเข้าใจสินค้าและธุรกิจเราเท่ากับตัวเราอีกแล้ว ไม่มีใครที่จะดูแลลูกค้าของเราได้ดีกับตัวเราอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่แบบพร้อมแล้วที่อยากจะสร้าง branding นะคะ จะสอนทั้งหมดที่บอกไว้ในคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของคุณ จุดเด่นของคุณ จุดเด่นของสินค้าคุณ การทำคอนเทนต์ หรือว่าการทำให้ลูกค้าประทับใจทั้งหมดทั้งมวลนี้จะถูกสอนและถ่ายทอดไว้ในคอร์สที่ชื่อว่า Branding and Go Rich ค่ะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะเราจะมีเรียนกัน 2 แบบ แบบแรกก็คือเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ค่ะ เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด เรียนทั้งหมด 8 วันเลย แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องการสร้างแบรนด์ให้คุณ get แล้วก็เข้าใจ คุณสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิต เอาไปใช้ได้กับทุกธุรกิจ เอาไปใช้ได้กับทุกสินค้าของคุณเลย รวมถึงแบรนด์ที่สำคัญที่สุดที่แบบจะทำให้คุณแตกต่างที่สุดนั่นก็คือ personal brand แบรนด์ตัวตนก็จะถูกถ่ายทอดเคล็ดลับความลับต่างๆ ที่โค้ชใหม่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้อยู่ในคอร์สนี้ด้วยค่ะ คอร์สออนไลน์ราคาเต็ม 15,900 แต่ว่าใครที่ดูคลิปนี้นะ ก็จะให้ราคาพิเศษที่ 8,555 บาทละกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะให้โค้ชช่วยวางกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ หลังจากที่เรียนจบคอร์สออนไลน์แล้วนะ เราจะมาวางกลยุทธ์ของแต่ละคนให้เลยว่าแบรนด์คุณจะวางยังไง คุณจะสร้างต่อไปยังไง การตลาดของคุณควรจะมีแผนยังไง เราจะเรียนกัน 1 วันค่ะ กลุ่ม 6 คนเป็นกลุ่มเล็กๆเลย ซึ่ง 1 วันนี้ทุกคนจะได้แผนการตลาดแผน branding ของทุกคนกลับไป ราคานะคะจาก 39,900 บาท ใครดูคลิปนี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษที่ 25,888 บาทค่ะ แล้วก็ให้ได้รับคอร์สออนไลน์ฟรีไปด้วยเลย เพราะฉะนั้นใครอยากลงแบบไหนอยากลงคอร์สออนไลน์ 8,555 หรือว่าเป็นแบบเจอตัวบวกคอร์สออนไลน์เป็นโบนัสไปด้วย 25,888 ก็ทักไปได้เลยนะคะที่ Line แอดที่ขึ้นด้านล่างนี้ ราคานี้ให้สำหรับ 10 คนแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครที่พร้อมแล้ว แล้วก็รู้ get จริงๆว่าจริงๆการทำธุรกิจทั้งหมดทั้งมวลทั้งชีวิตนี้ สิ่งสำคัญเลยคือการเริ่มต้นปักธงลงเสาเข็มเข็มแรกนั่นก็คือการสร้าง branding ก็มาเรียนรู้แล้วก็มาเจอกันได้นะคะ คอร์สออนไลน์เราจะเริ่มเรียนกันวันแรกวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ 8 วัน เตรียมตัวให้พร้อม แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณสามารถเอาชนะทั่วทั้งตลาดด้วยการสร้างแบรนด์ได้เลยค่ะ เหมือนกับที่โค้ชทำมาแล้วนะคะ ใครอยากมาเจอกันก็ทักไปที่ LINE แอดนี้นะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ